อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ตั๋วนะครับเข้าเมืองมัลลิกามาแล้วนะครับสองร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปชมข้างในกันนะครับเมืองมัลลิกาที่อยู่ทางด้านโน้นนะครับเดี๋ยว มีรถนะครับตรงโน้นเขาเรียกว่ารถอะไรรถรถสามล้อสมัยโบราณนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปขึ้นรถสามล้อเข้าไปข้างในกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ามาแล้วนะครับ นี่ครับรถสามล้ออยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะหันกล้องไป ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าอยู่ตรงโน้นนะครับคุณผู้ชม อ่ะ เข้าไปข้างในครับ อ่าทางนี้นะครับพี่เขาบอกว่าคันแรกเลยนะครับคุณผู้ชม อ่า โอเคครับขึ้นได้เลยนะครับ
ได้เลยขอรับ
อ่าพี่เขาบอกว่าขึ้นได้เลยขอรับนะครับคุณผู้ชมอ่านี่นะครับโอ้ยหนักนะนี่นะครับ
เข้าเมืองด้วยขอรับ
นี่ครับนี่ขอบัตรเข้าเมืองนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ อ่า แล้วก็เราก็จะเข้าเมืองกันนะครับทีนี้ อ่านี่ครับหันมาทางนี้นะครับ เข้าเมืองมัลลิกานะครับคุณผู้ชมครับมันเป็นครั้งแรกนะครับของผมที่ได้มายังเมืองมัลลิกานะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ อ่าพี่เขาก็จะลากเราเข้าไปแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศนะครับการเข้าเมือง ของเมืองมัลลิกานะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับนี่ครับบรรยากาศนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง พอเข้ามายังเมืองมัลลิกานะครับคุณผู้ชมซึ่งมีต้นไม้สีเขียวขจีแล้วก็ สวยงามมากนะครับเป็นบ้านโบราณแบบนี้นะครับคุณผู้ชม โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามนะครับเดี๋ยวนี้ มาเบิ่งแบบนี้ครับ เป็นเมืองมัลลิกาครับพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับความเป็นมาของเมืองมัลลิกาเป็นยังไงครับพี่
เมืองมัลลิกานี่ก็เป็นชื่อเมืองที่ว่า เป็นชื่อเมืองที่ว่าสมมุติขึ้นมาเองนะครับ
โอ้สมมุติขึ้นมาเองนะครับ
เป็นชื่อ เป็นชื่อของแม่น้ำอยู่ทางพม่านะครับ
โอ้เป็นชื่อแม่น้ำอยู่ทางพม่า
พจนานุกรมไทยแปลว่าดอกมะลินะครับ
อ๋อมัลลิกาแปลว่าดอกมะลินะครับ เป็นชื่อเมืองที่สมมุติขึ้นมานะครับ
เมืองมัลลิกาเราก็จำลองมาจากกรุงเทพในสมัยก่อนนะครับ
อืม โอ้ครับครับ
สมัยที่ว่าสมเด็จพ่อรห้าประกาศเมื่อชาติแล้วนะครับ
ครับครับ
รศหนึ่งสองสี่ก็ย่อมาจากรัตนโกสินทร์ตกนะครับ
อืมครับครับ
ถ้าตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดนะครับ
ครับครับ แล้วเปิดมานานหรือยังครับเมืองมัลลิกาเนี่ย
เมืองมัลลิกาเราก็เปิดมาสามปีแล้วขอรับ
เปิดมาสามปีแล้วนะครับโอ้เปิด
สามปีกว่าแล้วขอรับ
เปิดมานานทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับถ้าครบยี่สิบเก้าตุลาที่จะถึงนี้ก็สี่ปีแล้วขอรับ
อืมครับเปิดมาสามปีแล้วครับคุณผู้ชม
เมือง เมืองมัลลิกาเราก็เปิดเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาปีห้าเก้านะครับ
โอ้ครับผมครับผม
แต่ก็ช่วงโควิดก็ปิดไปสองเดือนนะครับที่นี่
อ๋อครับช่วงโควิดก็ปิดไปนะครับคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของเมืองมัลลิกาจังหวัดกาญจนบุรีข้างในกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
มัลลิกานี่ก็เป็นของเอกชนนะครับ
ครับ
ก็เจ้าของคนเดียวกับปั๊มน้ำมันบางจากด้านหน้าครับ
โอ้ปั๊มน้ำมันบางจากเหรอครับ
ครับเป็นเจ้าของเดียวกันครับ
โอ้ครับครับครับโอเคขอรับนะครับ อ่าที่นี่เขาก็จะจะใช้ภาษาแบบคนสมัยก่อนนะครับ มีคำว่าขอรับขอรับนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างรถลากนะครับ ที่ผมขึ้นอยู่นี้ก็ลากแบบสมัยโบราณเลยนะครับคุณผู้ชม อืมนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้มาที่เมืองมัลลิกาแห่งนี้นะครับ เดี๋ยว คงน่าตื่นตาตื่นใจกันนะครับ คุณผู้ชมข้างในนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คุณผู้ชมครับ เจ้าของเดียวกับปั๊มบางจากที่อยู่ข้างหน้าเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
อืม นี่เป็นตรงนี้เป็นขวามือนี่เป็นอะไรครับตรงนี้
ขวามือนี้ก็จะเป็นเรือนแพกลางน้ำครับ
เป็นร้านอาหารเหรอครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็จะเป็นศูนย์อาหารครับ
อ๋อศูนย์อาหารนะครับ
ก็
ตรงนี้ศูนย์อาหาร
ก็จะขายพวกข้าวราดแกงโบราณนะครับ
ข้าวราดแกงโบราณ
กาแฟโบราณครับ
โอเค
พวกขนมจีนน้ำยาข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนะครับ
โอ
ก็พ้วกเฉาก๊วยลอดช่องจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ
ครับ ครับครับ
ครับ ถ้าทางด้านโซนอาหารจะอยู่ทางด้านในนะครับ
โอ
ก็จะ
้ครับ
จะขายพวกขนมไทยโบราณนะครับ
ครับครับ อ่ะเหมือนพี่เขาบอกนะครับ ตรงนี้ เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นถ้าเป็นร้านอาหารก็จะอยู่ ทางด้านโน้นนะครับเป็นโซนขายอาหารนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็นั่งรถลากนะครับคุณผู้ชม เพื่อเข้าไปชมยังเมืองมัลลิกานะครับอยู่ที่จังหวัด กาญจนบุรีนะครับคุณผู้ชมระยะทางนะครับ ที่ผมสังเกตดูที่พี่เขาลากผมมาจาก ด้านหน้าเขาก็ผมว่าไกลพอสมควรนะครับคุณผู้ชม น่าจะประมาณสักห้าร้อยเมตรได้ไหมครับ จากปากทาง
ระยะ ระยะทางที่ว่ากับผมมาส่งลูกค้าก็อยู่ที่แปดร้อยเมตร
โอ้แปดร้อยเมตรนะครับคุณผู้ชมผมนึกว่าห้าร้อยเมตรแต่แปดร้อยเมตรเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
เจ็ดกิโลครับ
เอ่อ
รถเราก็จะมาส่งลูกค้าตรงท้ายเมืองครับ
ตรงท้ายเมืองเลยนะครับ
ก็ตรงโรงสีข้าวโบราณครับ
อ๋อครับแล้วลูกค้าก็จะสามารถเดินชมบริเวณต่างๆได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อืมตรงไหนนะครับ
ลูกค้าก็เดินจากด้านหลังขึ้นไปเรื่อยๆครับก็เดินเข้าเมืองไปครับ
อ๋อ อ๋อจะเดินเข้าเมืองมัลลิกาไปเลยนะครับ
ครับ
อื
เพราะว่าตรงนี้เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางของรถเจ๊กครับ
ม อ๋อ
รถเจ๊กเราก็จะวิ่งรอบเมืองอย่างเดียวครับ
อ๋อคือเข้าเมืองก็เข้าไปเองอันนี้
ก็จะวิ่งในเมืองไม่ได้ครับ
นี่คือพาชม
ครับ
รอบเมืองนะ อ่าไม่ไม่ได้เข้าไปในเมืองนะ
ใช่แล้ว
ตรงนี้เรียกว่ารถเจ๊กเหรอครับ
รถเจ๊กก็ได้ครับ
อืมรถเจ๊ก
รถเจ๊กจะเรียกรถลากก็ได้ครับ
ครับครับขวามือนี่คืออะไรครับตรงนี้ที่เป็นบ้านทรงไทยเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นเรือนเดี่ยวครับก็จะเป็นเรือนของคนชั้นกรรมชีพนะครับ
อืม อืม
ก็จะมีหน้าที่ปลูกข้าวทำนาปลูกพวกผักสวนครัวนะครับ
อ๋อ
เรือนนี้ก็จะถ้าเรียกง่ายๆเลยก็เป็นเรือนฐานะปานกลางครับ
อืม
ก็ไม่รวยไม่จนครับ
อืมครับ
แต่เรือนข้างหน้าที่จะที่ผมจะไปส่งลูกค้าจะชื่อว่าเรือนคหบดีนะครับ
อืมเป็น
ก็จะสวยนะครับเรือนนั้น
อืมเป็นเรือนของผู้ปกครองเนาะ
ครับก็จะเป็นเรือนเป็นเรือนของคนรวยนะครับ
ครับ
บนเรือนก็ขึ้นไปชมได้นะครับ
อืม
บนเรือนก็จะมีงานแกะสลักผลไม้งานร้อยมาลัยให้ดูนะครับ
ครับครับ
อย่างขวามือที่จะถึง
โอ้นี่ทางซ้ายมือเขาทำอะไรให้ดูครับเนี่ย
ก็จะเป็นโรงสีข้าวแบบโบราณครับ
โอ้นี่โรงสีข้าวแบบโบราณนะครับ
ก็จะสีข้าวด้วยคันโยกตำข้าวด้วยครกกระเดื่อง
โอ
ก็ผ่านถึงหกขั้นตอนถึงมาเป็นข้าว
้ นี่ โอ้นี่แบบนี้เลยนะครับนี่ครับ
ก็จะมีพนักงานโรงสีข้าวครับก็จะมีรุ่นหนุ่มสาวน้อยครับ
ครับ โอ้
ก็เหลือน้อยนะครับ
สุดยอดเลยครับครับ ตรงนี้จะมาส่งผมถึงตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นโรงครัวครับครัวเทียม
อ๋ อ นี่โรงครัวนี่สถานีรถเจ๊กนะครับมาถึงตรงนี้ส่งผมถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ
โอ้แล้วให้ผมเดินไปทางไหนครับทีนี้ไปชมตรงนั้นนะครับ
อันนี้ก็ก็คือว่าให้คุณลูกค้าก็ชมด้านหลังก่อนนะครับชมโรงสีข้าวโรงครัว
อ๋อ ครับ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 
ด้านหลังก็จะเป็นปลายสวนพญาครับ
ชมเสร็จแล้วก็มาขึ้นรถตรงนี้เหรอครับ
ชมเสร็จแล้วก็คุณลูกค้าก็เข้าประตูด้านนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อก็ขึ้นรถทางทางทางด้านนี้เดินไปตรงนี้
ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับขอบพระคุณครับครับครับ
รถมาส่งอย่างเดียวครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เที่ยวสนุกนะครับ
ครับขอบคุณครับอ้าวคุณผู้ชมผมมาถึงแล้วนะครับตรงนี้ ผมมาถึงบริเวณแห่งนี้แล้วนะครับ โรงครัวนะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมโรงครัวกันนะครับ อ่ะ มาถึงโรงครัวเดี๋ยวมาดูโรงสีกันเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับโรงสี ดูบรรยากาศนะครับการทำข้าวการ ตำข้าวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว ไปดูกันจุดตรงโน้นก่อนนะครับคุณผู้ชมครับที่ พี่เขาตำข้าวกันนะครับคุณผู้ชมครับไปดูกันนะครับนี่ อ่ะไปดูกันนะครับ อืมมาดูกันนะครับวิธีการ ตำข้าวของคนโบราณนะครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีเจ้าค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ ทำทำอะไรครับตอนนี้
ตำข้าวเจ้าค่ะ
เขาเรียกตำข้าวเหรอครับโอ้นี่พี่เขาบอกว่าตำข้าว
รถกระเดืองเจ้าค่ะ
นี่ครับ ตำข้าวด้วยครกกระเดื่องนะครับ
นี่ไม่ให้มัน
อ้าวดูนี่ครับคุณผู้ชมวิธีการตำข้าวแบบครกกระเดื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเดินเดินไปชมตรงโน้นกันนะครับคุณผู้ชมว่า ทางด้านโน้นทำอะไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมไปดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยสวัสดีครับ อ้าวตอนนี้ทำอะไรครับตอนนี้
ตรงนี้เป็นโรงสีข้าวเจ้าค่ะ
โรงสีข้าวเหรอครับอ๋อตอนนี้เลือกข้าวใช่ไหมครับเนี่ย
เจ้าค่ะ
อ่านี่มาดูตรงนี้กันนี่มาดูตรงนี้นี่ครับนี่นี่นี่ อืมนี่ครับมาดูกัน ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับนี่
สีข้าว
สีข้าวแบบโบราณเหรอครับ
ใช่เจ้าค่ะ
โอ้สีข้าวแบบโบราณนะครับคุณผู้ชมครับ สีแล้วเป็นข้าวสารมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ย
ไม่อะเจ้าค่ะสีแล้วต้องไปฝัดเอาเปลือกออก
อ๋อ โอ้ครับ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 
เสร็จแล้วก็เอาไปซ้อมที่ครกกระเดื่องด้านโน้นเจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะซ้อมเสร็จมาใส่ตะแกรงร่อน
โอ้ที่ซ้อมตรงนั้นนะครับอ๋อครับครับ โอ้ครับมี
ใส่ตะแกรงร่อนเสร็จเอาไปฝัดกระทายเพื่อที่จะแยกข้าวเปลือกกับข้าวสาร
ครับ ครับครับครับ
สุดท้ายก็มานั่งเก็บกากแบบนี้เจ้าค่ะ
อืมนั่งเก็บกากแบบนี้นะครับอ๋อครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะได้ข้าวซ้อมมือตัวนี้เจ้าค่ะ
โอ้นี่นี่นี่ซ้อมซ้อมมือแบบนี้เลยนะครับโอ้น่าทานเอาไปหุงนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสำหรับข้อมูลครับ
น้ำใจเจ้าค่ะ
ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับโรงสีนะครับบริเวณนี้